สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ ช่วงนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้เราจะเริ่มต้นกันที่โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ ขอเชิญชวนคนไทยรวมไปถึงคุณผู้ชมด้วยนะคะ ร่วมโหลดแอปหมอชนะร่วมใช้ร่วมใจชนะโควิด สิบเก้า เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบและประเมินระดับความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากสถานที่ต่างๆได้ด้วยตนเองค่ะ สำหรับแอปพลิเคชันหมอชนะนะคะ ก็คือระบบเก็บข้อมูลการเดินทางของประชาชนค่ะ เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบและประเมินระดับความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากสถานที่ต่างๆได้ด้วยตนเอง อีกทั้งยังสนับสนุนบุคลากรทางการแพทย์ในการวิเคราะห์ระดับความเสี่ยงในการติดเชื้อของประชาชนที่เข้ารับการรักษาพยาบาลได้อย่างรวดเร็ว แม่นยำ เสริมมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคม ให้มีประสิทธิภาพและวัดผลได้ โดยคนไทยทุกคนสามารถลดการระบาดได้อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ ด้วยวิธีการง่ายๆ เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะ และเช็คอินด้วยแอปนี้เมื่อเข้าสู่อาคารสถานที่ต่างๆ ทั้งนี้แอปพลิเคชันหมอชนะได้รับการออกแบบให้ใช้งานง่าย และมุ่งประสิทธิผลในการคัดกรองความเสี่ยง โดยไม่ให้กระทบต่อสิทธิเสรีภาพ และข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ดังนั้นการลงทะเบียนใช้แอปจึงเป็นการลงทะเบียนแบบไม่ระบุตัวตนยิ่งกว่านั้นคณะรวมอาสาสมัครยังได้ร่วมกับสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล จัดตั้งกรรมการอิสระค่ะ เพื่อตรวจสอบกระบวนการจัดการข้อมูลให้เป็นไปตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยเมื่อผ่านวิกฤตโควิด สิบเก้า แล้วค่ะ ข้อมูลทั้งข้อมูลทั้งหมดนี้นะคะจะถูกทำลายทิ้งทันที อีกทั้งการโค้ดแอปยังมีลักษณะเป็นของ Open Source เพื่อให้โปร่งใสตรวจสอบได้ และง่ายต่อการส่งไปยังระบบอื่นๆ เพื่อขยายผลต่อไปอีกด้วย สำหรับหัวใจการทำงานของแอปค่ะ อยู่ที่การรายงานผลเป็นค่าสีต่างๆ ตามระดับความเสี่ยง แบ่งเป็นสีเขียวสำหรับบุคคลที่มีความเสี่ยงต่ำมาก สีเหลืองสำหรับบุคคลที่มีความเสี่ยงน้อย ซึ่งอาจจะมีอาการไข้หวัดนะคะ สีส้มสำหรับบุคคลที่มีความเสี่ยง เพราะเป็นคนที่มีประวัติเดินทางไปต่างประเทศ หรือใกล้ชิดผู้มีความเสี่ยงในช่วงเวลา สิบสี่ วันที่ผ่านมา สำหรับสีแดงค่ะ สำหรับบุคคลที่มีความเสี่ยงสูงมาก เพราะทั้งมีอาการและมีประวัติเดินทางไปต่างประเทศ หรือใกล้ชิดกับผู้ที่มีความเสี่ยงในช่วง สิบสี่ วันที่ผ่านมา จึงต้องรีบไปโรงพยาบาลทันที นอกจากนี้นะคะในอนาคตค่ะเมื่อมีฐานข้อมูลที่เพียงพอค่าสียังมีการเปลี่ยนแปลงอัปเดตแบบเรียลไทม์ตามข้อมูลการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ทำให้ทุกครั้งที่มีการพบผู้ติดเชื้อรายใหม่และระบบพบว่าผู้ใช้งานมีประวัติการเดินทางเข้าใกล้ผู้ติดเชื้อรายใหม่ในช่วงที่ผ่านมาแอปจะมีการเตือนให้ผู้ใช้งานนะคะได้รับรู้ถึงความเสี่ยงที่เปลี่ยนไปด้วยค่าสีใหม่ซึ่งจะนำไปสู่ความระมัดระวังและการปรับตัวของพฤติกรรมผู้ใช้งานได้เป็นอย่างดีค่ะ